สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ อยากชมพันธุ์ไหนนะคะ สนใจพันธุ์ไหนก็สามารถโทรสอบถามหรือโทรสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ที่อยากได้ไว้ได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวเบอร์หนูขึ้นสีแดงๆให้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมแม่พันธุ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกนะคะ อันนี้ My Love นะคะ My Love ตอนนี้ต้นลูกเริ่มออกแล้วนะคะ จะมีแบ่งอยู่ที่ หกสิบ นะคะสำหรับ My Love ก็เป็นไม้ที่ทรงใบสวยนะคะ เป็นไม้ทรงใบยาวนะคะ ชั้นใบดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ นายมั่นปืนยาวนะคะ ตอนกัดเต็มที่เขาก็จะเป็นแบบเส้นเขียวๆพื้นแดงนะคะ สวยมาก ตอนนี้ก็จะมีแบ่งอยู่นะคะ ต้นลูกจะอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ ใครชอบ อันนี้จะเป็นตอนเด็กออกสีเขียวนะคะ มีชื่อว่านายมั่นปืนยาวเนี่ยค่ะ ยิ่งเข้าพุ่มเข้ากอยิ่งสวยนะคะ อันนี้เป็นนายมั่นปืนยาวนะคะ ให้ไปอยู่ที่หกสิบนะคะ นายมั่นปืนยาว สวยมาก เขาเป็นไม้กัดสีแดงนะคะ นี่เวลาโตจะเป็นเส้นเขียวๆพื้นแดงเลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่เป็นจำปาทองนะคะ สวยมากแล้วใบยาวนะคะ นี่เลย ตอนนี้ก็มีต้นลูกแบ่งหนึ่งร้อยบาท ใบแข็งใบยาวนะคะ อันนี้ก็พรหลวงพ่อเหลือนะคะ ด้านหลังนู่นด้วยนะคะ พรหลวงพ่อเหลือก็จะเป็นแดงกระดูกดำนะคะ หนูไม่ได้พามาชมนานเลย อันนี้สีสวยมากนะคะ แล้วทนมากนะคะอ่าต่อไปอันนี้เป็นวันพฤหัสบดีใบกลมนะคะ ที่หนูลงรูปไปน่าจะเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้นะคะ นี่เลยพฤหัสบดีจะเป็นไม้ที่โทนออก ส้มๆแดงๆค่ะ สีออกแสดๆนะคะ สีสวยมากใบกลมนะคะ ตอนนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เขาจะจัดอยู่ในตับวันนะคะสำหรับวันพฤหัสบดีนะคะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบยาว นี่จะเป็นนราทัศน์นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท เป็นไม้หน่อนะคะ เส้นใบชัดแล้วฟอร์มพุ่งมากนะคะ อันนี้นราทัศน์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาใบหอกนะคะ นี่แล้วก็อันนี้มนเทียนทองนะคะ มนเทียนทอง นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกกวนอูแผงนะคะ เนี่ยค่ะ สีเขาจะออกเหลือบๆ อันนี้สงขลานะคะ ตับจังหวัด นี่เลยใบกลมนะคะ ไม้ตามหาเป็นตับจังหวัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์ตอนกัดสีเต็มๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยใบใหญ่ๆ อันนี้ไก่นะคะ ไก่ฟ้าพญาลอ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ หน้าเริ่มกัดมาแล้ว พื้นตอนเด็กเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ทองสำริดนะคะ กัดหน้ามาแล้วแบบนี้เลย อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ โตสวยมากแล้วเป็นไม้เก่านะคะ ทองสำริดค่ะชมพูทวีปนะคะ อันนี้ก็เขาจะป้ายด้วยกัดสีด้วยเป็นไม้ที่อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะต้นนี้ขออยู่ที่ห้าสิบนะคะสำหรับชมพูทวีปค่ะ สวยมาก นารีบูรพาอันนี้เป็นแบบป้ายเลยนะคะ ป้ายมาชัดเจนเขียวป้ายชมพูนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะ นารีบูรพา อันนี้ปีศาจแดงนะคะ มีแบ่งหนึ่งต้นนะคะหน้าสวยมาก อันนี้ขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสำหรับปีศาจแดง ชายชนนะคะ ต้นนี้จะมีหน่อขึ้นมาด้วยนะคะ นี่มีต้นเล็กๆโคนต้นด้วย ใครสนใจกระถางนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ ชายชนฟอร์มนี้แปดสิบบาทภูไทยนะคะ ต้นละสี่สิบนะคะ เป็นไม้โทนเข้มทรงใบสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ชื่อว่าภูไทยค่ะ อันนี้กำลังออกดอกพอดีเลยค่ะ อันนี้เบญจรงค์น้ำทองนะคะ ออกดอกใบยาวเป็นฟอร์มกอมาเลยนะคะ นี่ อยู่นอกตู้นะคะ ใครสนใจเบญจรงค์น้ำทองนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ คุ้มมากได้สามต้นเลยนะคะ ในกระถางนี้ นี้สุนทรภู่นะคะ เผื่อใครสนใจนี้ไม้หัวค่ะ นี่นะคะ มีหน่อเรียบร้อย มีหัวแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจกระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ สุนทรภู่ฟอร์มกอใบแข็งใบหนานะคะ อันนี้เป็นนางรากสดแผงแดงนะคะ ใบยาวสวยมาก นี่เลย ใครสนใจอันนี้มีหน่อด้วยนะคะ มีหัวแล้ว กระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ นางรากสดแผงใบยาว ใบแข็งมากๆนะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะ นางรากสดแผง อันนี้หนูหยิบออกมาให้ชมนะคะ นี่เลย ค่ะอันนี้เป็นทองสำริดนะคะ ตอนกัดเต็มที่นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย ไม้เก่าฟอร์มคอมแพคค่ะ ตะวันชิงภพนะคะ นี่เป็นไม้โทนเข้มๆค่ะ แล้วก็หูชิดนะคะ หูใบเขาจะชิดจะเกยกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับอันนี้ชื่อว่าตะวันชิงภพค่ะ มณีล้อมเพชรต้นนี้สวยมากนะคะ ด่างสวย นี่ค่ะ ขออยู่ที่แปดสิบนะคะมณีล้อมเพชร นี่เลย เป็นไม้ฟอร์มคอมแพคแล้วเป็นไม้ด่างนะคะ ด่างชมพูแบบนี้ภูพิงนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนโทนชมพูเป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะ ตอนเด็กๆเขาก็จะเป็นป้ายมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นป้ายเขียวอ่อนนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมต้นแม่นะคะ ฟอร์มคอมแพคภูพิงเป็นไม้ที่ทรงสวยนะคะ เดี๋ยวพาไปชม อันนี้ขอต้นละห้าสิบนะคะ ไก่รัศมีนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท นี่เลยสีออกแดงๆส้มๆนะคะ สีสวยมาก ใครสนใจนะคะ ยังเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยอยู่นะคะ หนูขอต้นละหนึ่งร้อยค่ะ จันฉายอันนี้มีลูกติดด้วยนะคะ ไม้ใบไทยนะคะในชมพู อันนี้ขออยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะสำหรับจันฉายนะคะ เนี่ยค่ะภูพิงนะคะ นี่เลยสวยมากหล่อน้ำในกระมังไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้บับเบิลบีค่ะ เป็นไม้เหลืองป้ายเขียวนะคะ นี่ต้นฉบับเขาก็ทรงใบมาจากพวกศิลาหุ้มทองเลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ เหลืองป้ายเขียวชื่อบับเบิลบีค่ะ เหลืองมณีรัตน์นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบนะคะ สวยมากเป็นไม้โทนเหลืองเม็ดแดง ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบเป็นไม้ป้ายนะคะสำหรับดารานี่นะคะ ดารานพรัตน์เป็นต้นกำเนิดของไม้หลายๆชนิดเลยนะคะทรงสวยมากฉัตรทินกรนะคะ อันนี้เป็นใบกลมๆแป้นๆนะคะ แล้วโตเปิดด่างด้วย ขออยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะฉัตรทินกร เม็ดมีด้วยนะคะ เม็ดจุดๆเล็กๆ ม้าเฉียวนะคะ ที่เมื่อวานหนูให้รับชมต้นแม่ไป ลายเขาจะแดงเต็มที่นะคะ เวลาโตขึ้น อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ม้าเฉียวค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่สีสดมากนะคะ ชื่อเทพสถิตนะคะ เทพสถิตก็จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาท สีจะออกแดงๆส้มๆนะคะ หน้าเงาด้วยเนี่ยค่ะ เทพสถิตค่ะ นี่ก็จะเป็นไม้โทนขาวๆนะคะ ชื่อว่าพันดาวนะคะ พันดาวให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับพันดาวเม็ดจะแดงทั่วเลยนะคะ กระจายทั่วเลย ที่เห็นนี่ก็จะเป็นหนุมานหาวนะคะหนุมานหาวจะเป็นไม้เก่าหายากนะคะ พื้นจะเป็นขาวทั้งหมดแล้วก็เม็ดแดงนะคะ อันนี้เป็นบัวหิมะค่ะ ให้ไปต้นละสี่สิบนะคะ บัวหิมะเป็นขาวทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นนะคะริบบิ้นไม้ฟอร์ม compact นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับริบบิ้นนะคะ ใบพิ้วด้วยนะคะ เทพดารุณีนะคะ อันนี้จะเป็นออกสีเปอะๆหน่อยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับเทพดารุณี นี่เลยสีเขาสวยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้โทนเข้มใบแข็งนะคะ ชื่อว่าองคุลีมานนะคะ องคุลีมานให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะ หน้าเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ หน้าเขาจะกัดแดงๆกระดูกดำนะคะสบายนางฟ้านะคะ ตอนนี้ก็ยังมีฟอร์มสี่นิ้วแบ่งอยู่นะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เวลาโตสวยมากนะคะ สีเขาจะชมพูขึ้นมานะคะ อันนี้ไม่ได้พามาชมนานเลยใบยักษ์สวยนะคะ ชื่อว่าดาราสวรรค์นะคะ ขออยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ หน้าใบจะหยักๆนะคะ นี่เลย อันนี้คือมีนาคมตอนเต็มฟอร์มเลยนะคะ สวยมาก อันนี้ชื่อว่าพิเภกนะคะ ยักษ์พิเภก อันนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กก็จะเขียว อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูกอแน่นๆเลย เนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะ ขออยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับพิเภกนะคะ หายากนะคะ เขาจะมีพิเภกกับพิเภกคลองเมืองด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยป้ายด้วยกัดสีด้วยค่ะ ขออยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะสำหรับอสงไขยนะคะ นะคะป้ายเขียวแล้วก็กัดชมพูอันนี้เก้าทับนะคะสวยมากแต่ใบอาจจะน้อยหน่อยมีสามใบนะคะใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่อ่าแปดสิบนะคะเก้าทับ นี่เลยนะคะ ใบนี้อาจจะทิ้งใบหนึ่งใบระหว่างจะส่งนะคะสีสวยมากอ่าแล้วก็มีอีกฟอร์มหนึ่งนะคะสำหรับเก้าทับต้นนี้ขออ่าเจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบอันนี้เป็นไม้ป้ายนะคะจริงๆเป็นบอนใหม่เมื่อ สองสาม ปีก่อนนี้นะคะชื่อว่าเมืองนครชุมนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละอ่าแปดสิบนะคะฟอร์มนี้ขอแปดสิบบาทป้ายด้วยแล้วก็ขึ้นเม็ดแดงสวยมากไผ่สีขาวนะคะอันนี้ยังมีจำนวนนะคะต้นละห้าสิบนะคะเป็นขาวขอบเขียวนะคะ เนี่ยค่ะสงขลาเวลากัดสีนะคะสวยมากหวานมากแล้วก็อันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ อ่าที่หนูให้ชมไปนะคะสวยทั้งคู่เลยเป็นไม้กัดสีนะคะสาวเมืองสิงห์ตอนเด็กจะเขียวนะคะ อันนี้นะคะมาเป็นพุ่มกันเลย อันนี้ก็นินไอรานะคะ นี่อันนี้ม้าเชียวนะคะ กัดสวยมากๆนะคะใบผิวก็สำหรับวันนี้นะคะใครดูพันธุ์ไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์นี้ก็สามารถโทรได้แอดไลน์ได้เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้นะคะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆสามารถกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะคะหนูมีคลิปมาให้ชมบ่อยๆเลยนะคะก็สามารถที่จะแวะเข้ามารับชมได้ย้อนหลังได้ทุกคลิปเลยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ